หา L และ N คือสายไฟในระบบไฟฟ้า1เฟสของประเทศไทย หาคืออะไรเนี่ย อันนี้น่าจะพิมพ์ผิดนะครับ น่าจะเป็น สาย L และ N นะครับ ก็ดูตามรูปเนาะ อันนี้สาย L อันนี้สาย N สาย L และ N คือสายไฟในระบบไฟฟ้า1เฟสของประเทศไทย และมีบุคคลที่ยืนอยู่บนพื้นดินไปจับต้องสายทองแดงของสายไฟฟ้าด้วยมือเปล่า 5 กรณีดังรูป ข้อสันนิษฐานใดถูกต้องที่สุด หนูดูรูปประกอบนะ ข้อหมายเหตุไปว่าข้อ1นะครับรองเท้าเป็นรองเท้าพื้นยางที่มีสภาพสมบูรณ์ดีนะครับ ก็คือเป็นฉนวนนะ รองเท้าก็คือทำหน้าที่เป็นฉนวน คนนี้ใส่รองเท้านะครับ คนนี้ใส่รองเท้าใส่รองเท้า อันนี้ไม่สวมรองเท้า ข้อ 2 ไม่มีการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่ว 1. นายกและนายคมีโอกาสได้รับอันตรายสูงกอไก่อยู่ไหนกอไก่อยู่ตรงนี้ กอไก่กับ คอควายมีโอกาสได้รับอันตรายสูง ใช่ไหม เขาถามข้อใดถูกต้องที่สุดใช่ไหม ที่สุด ข้อ 2 นายขอไข่กับนายจอจานมีโอกาสได้รับอันตรายสูง ขอไข่ กับจอจานมีโอกาสได้รับอันตรายสูงโอเคคำถามประมาณนี้หนูก็ดูว่าใครมีโอกาสได้รับอันตรายสูง หนูคิดว่าใครครับ สาย L คือสายยังไงสาย L คือสายที่มีไฟ สาย L คือสายที่มีไฟนะฮะ ไฟในประเทศไทยคือ220โวลต์นะ หมายถึงสายนี้นะครับมีศักย์ไฟฟ้า220โวลต์ทั้งเส้นเลย ส่วนสาย N นะครับ สาย N ไม่มีไฟนะครับศักย์ไฟฟ้าคือ0โวลต์ อันนี้เป็นปลั๊กไฟเนาะเดี๋ยวพี่จะแกะข้างหลังให้ดูนะครับ ถ้าแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหม มันจะมี ไฟ2เส้นนะครับ สายทองแดง2เส้น อันนี้เป็นฟิวส์นะครับไว้ตัดไฟไม่มีอะไรนะอันนี้พี่ให้ดูข้างหลังเต้าเสียบนะครับว่าลักษณะมันเป็นยังไงนะครับ มันก็จะมีสายทองแดงที่เป็นสาย L ก็คือมีไฟกับสาย N ที่ไม่มีไฟนะ ถ้าเสียบใช้งานเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดความต่างศักย์นะครับ สายมีไฟ220โวลต์กับ ถ้าเสียบนะตรงนี้สายมีไฟ220โวลต์อันนี้สาย N นะครับ0โวลต์มันเกิดความต่างศักย์มันจะเกิดกระแสไฟฟ้าไหลนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ทำงานได้ อันนี้ก็พี่ก็เช็คนะครับว่ามันจะมีสายที่มีไฟกับไม่มีไฟนะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย อันนี้มีไฟนะครับเป็นเส้นที่มีไฟ สายนี่มันจะเดินยาวเลยนะอันนี้คือเส้นที่มีไฟ อันนี้เป็นสายดินนะไม่ต้องสนใจก็ได้ตรงนี้สายดิน อันนี้สายมีไฟก็คือสาย L นะครับไฟ220โวลต์อีกอันนึงก็จะเป็น สาย N นะครับสาย N ก็จะ0โวลต์นะฮะ โอเคให้พอเห็นภาพ อธิบายนะ ถ้าเราเอาปลั๊กไฟมาเสียบเนี่ยนะครับ ตรงนี้ฟึบ สมมุติว่าตรงนี้เป็นสาย L นะครับ220โวลต์นะฮะ ส่วนตรงนี้คือสาย N นะครับก็คือ0โวลต์ ถ้าแบบนี้นะฮะมีความต่างศักย์ กระแสไฟฟ้ามันก็จะไหลไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าอันนี้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะนะครับอาจจะเป็นพัดลมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ กระแสไฟฟ้าก็จะไหลได้เพราะมีความต่างศักย์นะครับ กระแสไฟฟ้าก็จะไหลมาเนาะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราเสียบแค่ข้างเดียวนะครับสมมุติว่าเราเอาปลั๊กเนี่ยมาเสียบแค่ข้างเดียว เนี่ยอย่างนี้จะเกิดกระแสไฟฟ้าไหม กระแสไฟฟ้าจะไหลได้ไหมเสียบไปแค่ข้างเดียวตรงนี้0โวลต์ไม่เกิดเนาะนะครับ ถ้าเราเอานิ้วจิ้มไปตรงนี้นะครับ มันจะไม่เป็นอันตรายนะครับเพราะว่ามัน0โวลต์นะฮะ เอานิ้วจิ้มไป ที่พื้นดินเนี่ยก็คือ0โวลต์ตรงนี้สาย N นะครับก็คือ0โวลต์อย่างนี้ไม่อันตรายนะครับแต่ถ้าเราเอานิ้วมาจิ้มตรงนี้ครับ เอานิ้วจิ้มตรงนี้นิ้วจิ้มเลยนะ โอ้ยทำไงเนี่ย <laughs> นิ้วยาวนิดนึงนะเอานิ้วจิ้มตรงนี้นะครับ ตรงนี้220โวลต์นะ อันนี้พื้นดินคือกี่โวลต์นะ0โวลต์อย่างนี้เกิดความต่างศักย์ระหว่างนิ้วกับพื้นไหม เกิดนะครับ กระแสไฟฟ้าก็จะไหลผ่านตัวนะครับอย่างนี้ก็เป็นอันตรายนะครับก็คือไฟช็อตนะอันนี้ก็คือไม่ใส่รองเท้านะแต่ถ้าใส่รองเท้าเนี่ยถ้าใส่รองเท้า มาดูโจทย์เลยดีกว่านะครับ มาดูที่ตัวโจทย์เลยเนาะ ดูตะคนไหนดี ตะคนใส่รองเท้าเนาะ ตรงนี้ตรงมือเขาเนี่ยคือ220โวลต์นะครับ ตรงนี้เขาใส่รองเท้า ก็ไม่เชื่อมต่อถึงดินนะครับถ้าเขาสัมผัสดินดินคือ0โวลต์นะครับ อันนี้เขาไม่ได้สัมผัสดินก็คือตัวเขาทั้งตัวเนี่ยนะครับ ศักย์ไฟฟ้า220โวลต์เท่ากันทั้งตัวเลย อย่างนี้เขาไม่อันตรายนะกระแสไฟฟ้าไม่ไหลนะครับ ไม่เป็นอันตรายเหมือนกับนกเนี่ยนกที่มันเกาะสายไฟอ่ะเนี่ย นกที่เกาะสายไฟแล้วไม่ไฟไม่ช็อตนะครับ เพราะว่ามันเกาะสายไฟเส้นเดียวนะครับ ขาซ้าย220โวลต์ขาขวาก็220โวลต์ความต่างศักย์ก็เท่ากันทั้งตัวเลยนะครับศักย์ไฟฟ้าเท่ากันทั้งตัวเลย ก็ไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะครับ คือจริงๆแล้วนกเนี่ยมันมีเท้ามันมีฉนวนใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดนกเนี่ยเป็นโรคขาเปื่อยนะสมมุติว่านกเป็นโรคขาเปื่อยเนี่ยอย่างนี้ไฟก็ไม่ช็อตเขาหรอกเพราะว่าศักย์ไฟฟ้า มันเท่ากันทั้งขาซ้ายและขาขวาความต่างศักย์คือ0ความต่างศักย์เท่ากับ0กระแสไฟฟ้าก็ไม่ไหล ก็ไม่เป็นอันตราย คนคนนี้ไม่เป็นอันตรายนะครับ คนนี้รอดนะครับ คนนี้ล่ะ ที่เท้าตัวนี้ ศักย์ไฟฟ้าคืออะไร ต่อเชื่อมกับดินศักย์ไฟฟ้าคือ0นะครับ ที่พื้นดินนะศักย์ไฟฟ้าคือ0ตรงนี้220โวลต์มีความต่างศักย์ไหมมีความต่างศักย์ กระแสไหลไหมกระแสไหลนะครับ คนนี้ไม่รอดนะครับอันตรายเลย ไฟช็อต มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านตัวนะครับ จอจานนะครับจอจานได้รับอันตรายนะครับ แล้วคอควายล่ะ ตรงนี้เท่าไหร่0โวลต์นะครับ ตรงนี้ใส่รองเท้าด้วยโอ้ก็ยิ่งรอดเข้าไปใหญ่ ที่พื้นดินก็คือ0โวลต์นะฮะอันนี้ก็คือรอดนะครับ อันนี้0โวลต์อันนี้ไม่สวมรองเท้าไม่เป็นไรนะครับรอด ไม่มีความต่างศักย์นะฮะ คนนี้ล่ะ คนนี้รอดไหม <laughs> ไม่รอดเนาะอย่างนี้ไม่เหลือนะครับไม่เหลือ อันนี้220โวลต์ อันนี้0โวลต์ กระแสก็ไหล ก็ เดสมอลเล่ ในกอกับในจอนะครับ ได้รับอันตรายมีโอกาสได้รับอันตรายกอกับจอ ประมาณนี้นะครับ